คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตของคุณถูกคนอื่นควบคุมหรือเปล่า คิดว่าคุณไม่สามารถหลุดพ้นจากคำสั่งหรือการคาดหวังของคนรอบข้างได้ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตื่นเต้นและตกใจ เตรียมตัวให้พร้อมกับการเปิดเผยของความจริงที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งตัดสินใจปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่ยึดติดมาเป็นปี อย่าพลาด มาดูกันว่าเธอจะทำอย่างไรในสถานการณ์ที่คับขันแบบนี้ แม่ผัวตามลูก3 คนมาอยู่แบบ กินฟรีนอนฟรี บังคับให้ฉันลาออกเพื่อมาคอยรับใช้ วันที่ฉันรู้สึกว่าชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในช่วงเช้าของวันนั้น เมื่อฉันกดรับสาย แม่ผัวของฉันที่อยู่ไกลออกไปในต่างจังหวัดพูดขึ้นด้วยเสียงที่ดังกว่ายูชูอาล วันนี้ต้องลาออกจากงานแล้วนะ คำพูดนั้นเหมือนหินก้อนใหญ่หล่นลงมาบนนอกฉัน มันเป็นคำสั่งที่ไม่คาดคิด แม่ผัวที่เคยพูดเสมอว่าให้ทำตามใจตัวเอง กลับทำให้ชีวิตฉันพลิกผันอย่างรวดเร็ว เสียงลมหายใจของฉันดังออกมาเป็นเสียงหนักๆ เหมือนน้ำหนักของโลกทั้งใบกำลังถ่วงเอาไว้ หลังจากที่แม่ผัวขอให้ลูก3 คนมาอยู่ด้วย บ้านของเราก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกวันเต็มไปด้วยความเครียด แม่ผัวไม่หยุดสั่งงาน ทุกครั้งที่ฉันเดินผ่านห้องครัว มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างจับตาดู ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ก็ถูกจับตามอง แค่ขยับตัวก็มีเสียงจากอีกห้องดังขึ้น ทำไมยังไม่เสร็จ มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกล่ามโซ่ไว้ เสียงน้ำไหลจากก๊อกเหมือนเสียงในหัวที่ไม่เคยหยุด ความร้อนจากการทำอาหารไปจนถึงเสียงเด็กๆวิ่งเล่น ทุกอย่างมันอัดแน่นจนไม่สามารถหายใจได้เต็มปอด ในช่วงเย็น เมื่อฉันกลับจากการทำงานที่ต้องลากตัวเองกลับมาที่บ้าน ฉันเจอกับการรอคอยที่ยาวนาน แม่ผัวยืนอยู่หน้าประตู รอยยิ้มที่มองมาคือรอยยิ้มที่ทำให้ฉันขนลุก ทำไมวันนี้ทำงานช้า คำพูดนี้ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดหมุน ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของกลไกที่ไม่สามารถหนีออกไปได้ ไม่มีทางที่จะพูดอะไรได้ แค่เงียบ เสียงตะกร้าและภาชนะในห้องครัวดังกึกก้อง ทำไมทุกอย่างถึงต้องมารวมกันอยู่ที่นี่ แม่ผัวบังคับให้ฉันลาออกจากงาน เพื่อมาคอยรับใช้ แล้ววันหนึ่ง สิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น กลับทำให้ฉันต้องตัดสินใจบางอย่าง เสียงเรียกจากลูกๆ ทำให้ฉันต้องตอบกลับ ไม่เป็นไรหรอกแม่ แต่มันคือคำพูดที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า ชีวิตที่เคยเป็นของตัวเองนั้น เริ่มหายไปจากมือ และความเครียดที่สะสมเริ่มทวีขึ้นทุกวัน มันเหมือนมีเงาที่ตามติดอยู่ข้างหลังตลอดเวลา มันเป็นความรู้สึกที่ทวีความแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันที่ฉันเริ่มจะไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ในที่สุด มันก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อฉันเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่อาจกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ สายตาของแม่ผัวที่จับจ้องทุกการกระทำของฉัน มันทำให้ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นแค่เครื่องมือในบ้าน ไม่ได้เป็นคนที่มีชีวิตของตัวเอง ทุกการกระทำของฉันถูกจับตามอง ไม่มีพื้นที่ส่วนตัวให้ฉันได้หายใจ เสียงเด็กๆวิ่งไปมาในบ้านทำให้หูอื้อ แต่ก็ยังมีเสียงแม่ผัวที่คอยสั่งให้ฉันทำโน่นทำนี่อยู่เสมอ วันแล้ววันเล่า ฉันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางเลือก คำพูดที่เคยพูดออกมาจากปากฉันมันเหมือนจะกลายเป็นคำสั่ง ทำสิ่งนี้ให้เสร็จ ห้ามลืมทำอาหาร พรุ่งนี้ต้องทำความสะอาดทุกห้อง มันเริ่มทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกทำลาย แต่ในบางช่วงเวลา เมื่อความเงียบมาเยือน เสียงของแม่ผัวกลับเงียบลง และฉันก็เริ่มเข้าใจบางอย่าง ความเครียดที่สะสมมานาน มันเริ่มทำให้ฉันสงสัยว่า มีอะไรที่ฉันพลาดไป มีอะไรที่ฉันทำไม่ดีพอ มันเริ่มทำให้ฉันมีคำถามในใจ ทำไมฉันถึงต้องทนอยู่ในสภาพนี้ ตอนนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ลูกๆของแม่ผัวเริ่มรู้สึกถึงความเครียดที่ฉันซ่อนไว้ และพวกเขาก็เริ่มที่จะสงสัย แม่ทำไมคุณถึงดูเครียดตลอดเวลา คำถามนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนสะเตือนใจ ลูกๆเริ่มถามหาเหตุผลที่แท้จริง แต่มันยังคงเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ ความรู้สึกนั้นยิ่งทำให้ฉันรู้สึกติดอยู่ในกรงที่ฉันไม่สามารถหลุดออกไปได้ แต่แล้ว ในวันหนึ่ง เมื่อฉันยืนอยู่หน้าประตูห้องครัว เสียงสั่งงานที่คุ้นเคยกลับมาอีกครั้ง มันทำให้ฉันรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องตัดสินใจถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องตัดสินใจ ฉันยืนนิ่งอยู่ที่ประตูห้องครัว เสียงของแม่ผัวดังขึ้นจากอีกห้องหนึ่ง ทำไมยังไม่ได้ทำเสร็จ คำสั่งนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกกดดันจนไม่สามารถหายใจได้เต็มปอด ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะช้าและเบลอ ความรู้สึกที่เคยปกป้องตัวเอง ตอนนี้กลับรู้สึกว่ามันหายไปหมดแล้ว ฉันเริ่มรู้สึกถึงความหดหู่ที่เริ่มยึดครองจิตใจ เหมือนมีหมอกหนาทึบที่ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคย และในวินาทีนั้นเอง ฉันได้ยินเสียงหนึ่งที่ดังออกมาจากในใจ มันเป็นเสียงของตัวเองที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน พอแล้ว คำพูดนี้เหมือนจะทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุน มันเป็นการปลดปล่อยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ฉันหันหลังกลับจากประตูห้องครัว และก้าวออกไปข้างนอก ทุกย่างก้าวของฉันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้น ความรู้สึกที่เหมือนจะปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่คุมขัง ในขณะที่เดินไปข้างหน้า ฉันเริ่มเห็นแสงแดดส่องลงมาจากฟ้า แสงนั้นทำให้ใจของฉันเริ่มรู้สึกเบาขึ้น และทันใดนั้น เสียงเรียกจากแม่ผัวดังขึ้นอีกครั้ง กลับมาทำงานที่บ้านเดี๋ยวนี้ เสียงนั้นเหมือนมีพลังบางอย่างที่พยายามดึงฉันกลับไป แต่ฉันหยุด หันไปมอง และพูดออกไปด้วยเสียงที่หนักแน่น ไม่กลับไปแล้ว มันเป็นการตัดสินใจที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะกล้าทำ แต่ในตอนนั้น มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่บอกฉันว่า ถึงเวลาที่จะเลือกชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่ชีวิตที่ถูกผูกมัดด้วยคำสั่งอีกต่อไป และฉันก็เดินไปข้างหน้า ทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลัง ชีวิตใหม่กำลังรอฉันอยู่ และในที่สุด ฉันก็ได้พบกับความสงบในใจที่หายไปนาน และในที่สุด ฉันก็ได้พบกับความสงบในใจที่หายไปนาน เมื่อก้าวออกจากประตูบ้านไป ท้องฟ้าที่อยู่ข้างหน้าดูสดใสกว่าที่เคย แสงแดดอุ่นๆส่องลงมา เหมือนเป็นการต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ฉันไม่ได้กลับไปมองหันหลัง ไม่ว่าจะเป็นเสียงเรียกหรือคำพูดจากแม่ผัว ทุกอย่างที่เคยทำให้ฉันรู้สึกติดขัดตอนนี้ดูเหมือนจะหายไปจากใจ ฉันก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยความรู้สึกที่เหมือนการเริ่มต้นใหม่ ท่ามกลางความเงียบของโลกภายนอก ความสงบที่แท้จริงเริ่มหลั่งไหลเข้าสู่ใจฉัน และในที่สุด ฉันก็รู้ว่า การเดินจากไปครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การหนีจากสถานการณ์ แต่เป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง การปลดปล่อยตัวเองจากการบังคับ และค้นหาสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริง ชีวิตใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า เต็มไปด้วยความหวัง และการตัดสินใจในครั้งนี้ทำให้ฉันรู้ว่า ความกล้าหาญคือสิ่งที่ทำให้เรากลับมาคืนสู่ความเป็นตัวเอง การเดินออกไปจากสิ่งที่ไม่เคยให้เราเติบโต คือการเปิดประตูให้ตัวเองก้าวเข้าสู่โลกใหม่ ซึ่งในตอนนี้ ฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว นอกจากการค้นพบความสุขที่แท้จริงในชีวิตของตัวเองและในขณะที่ฉันเดินออกไป ทุกย่างก้าวที่ก้าวไปข้างหน้า มันเหมือนกับการปลดล็อกประตูใหม่ในชีวิต โลกภายนอกที่เคยดูน่ากลัวและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ตอนนี้กลับดูเหมือนพื้นที่แห่งโอกาส และถึงแม้การตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้ฉันต้องยืนอยู่บนทางที่ไม่แน่ใจ แต่ความรู้สึกที่ได้จากการเดินออกมา มันทำให้ฉันมั่นใจ ว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการรักษาความสุขและความเป็นตัวของตัวเอง ในวันที่ฉันเลือกที่จะเดินออกมา โลกของฉันก็เริ่มเปลี่ยนไป เสียงของแม่ผัวที่เคยตามหลอกหลอน มันเริ่มเลือนหายไปจากหู และกลายเป็นแค่เสียงในความทรงจำ ในตอนนี้ ฉันไม่ได้รู้สึกถึงการถูกควบคุมอีกต่อไป ความรู้สึกที่เคยรู้สึกติดอยู่ในกรง มันเริ่มกลายเป็นแค่เรื่องในอดีต ฉันไม่ต้องตามคำสั่งใคร และไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่น ฉันมีชีวิตของตัวเอง มีสิทธิ์ในการเลือกและตัดสินใจ ทุกครั้งที่ฉันมองไปข้างหน้า โลกดูเหมือนเปิดกว้าง เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ใหม่ๆ การเดินออกมาจากชีวิตเก่า คือการกลับมาควบคุมชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องถูกกำหนดด้วยสิ่งที่ไม่ต้องการอีกต่อไป ในที่สุด ฉันก็ได้ค้นพบว่าความสุข มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มีภายนอก แต่มันมาจากการค้นพบตัวเอง การยอมรับความจริง และการก้าวไปข้างหน้า แม้จะไม่มีแผนที่หรือเส้นทางที่ชัดเจน แต่ในทุกก้าว ฉันได้เรียนรู้ที่จะเลือกทางที่ทำให้ใจฉันสงบ และที่สุด มันก็ทำให้ฉันรู้ว่า การเลือกจะเป็นตัวของตัวเอง คือการเลือกที่จะมีชีวิตที่แท้จริง ไม่ใช่ชีวิตที่ใครอื่นคาดหวังจากเราและเมื่อฉันเดินไปข้างหน้า ความกลัวที่เคยมีอยู่ในใจเริ่มจางหายไป เหมือนกับทุกย่างก้าวที่ก้าวไป มันคือการละทิ้งอดีตที่ทำให้ฉันรู้สึกอึดอัด การเดินไปข้างหน้าในเส้นทางที่ไม่รู้ว่าจะพาฉันไปที่ไหน แต่รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นที่แท้จริง ไม่มีอีกแล้วเสียงที่คอยบอกว่าฉันต้องทำอะไร ไม่มีคำสั่งให้ฉันทำโน่นทำนี่ ทุกสิ่งที่เคยทำให้ฉันรู้สึกว่าเป็นแค่เครื่องมือของคนอื่น ตอนนี้กลับกลายเป็นความทรงจำที่ไม่อยากกลับไป และในขณะที่ฉันก้าวเดินไป เริ่มเห็นแสงที่ส่องมาอย่างอบอุ่น มันไม่ใช่แค่แสงจากดวงอาทิตย์ แต่มันเหมือนเป็นแสงที่ส่องมาจากภายใน แสงของการเริ่มต้นใหม่ แสงที่ทำให้ฉันรู้สึกเต็มไปด้วยความหวัง ในขณะที่ก้าวเดิน ฉันได้เรียนรู้ว่า การเดินจากไปไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่มันคือการเลือกที่จะไม่ยอมให้ตัวเองถูกจำกัด ไม่ยอมให้ความกลัวหรือความคาดหวังของคนอื่น มาครอบงำชีวิตของเราอีกต่อไป ชีวิตที่แท้จริงของฉัน เริ่มต้นจากการตัดสินใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง ที่จะไม่ยอมถูกผูกมัดด้วยความคิดของคนอื่น และในที่สุด มันก็ทำให้ฉันพบว่าการปล่อยวาง และเดินออกไปจากสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง คือการให้โอกาสตัวเองได้มีชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยการค้นพบตัวตนที่แท้จริง ไม่มีใครสามารถบังคับให้ฉันเป็นอย่างที่ไม่ต้องการ ตอนนี้ ฉันพร้อมที่จะสร้างเส้นทางของตัวเอง เส้นทางที่ฉันเลือกเดิน และในทางที่ฉันเลือก ฉันจะไม่หยุด จนกว่าจะพบความสุขที่แท้จริงและในเส้นทางที่ฉันเลือกเดิน ทุกก้าวที่ก้าวไปข้างหน้า มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังสร้างอนาคตของตัวเอง ไม่ต้องมีใครมาแทรกแซง ไม่ต้องมีเสียงใดๆที่คอยบังคับ มันคือการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในแบบของตัวเอง ฉันเริ่มรู้สึกถึงความเป็นอิสระ การปล่อยวางจากทุกสิ่งที่เคยผูกมัดฉัน มันไม่ง่าย แต่ในทุกการตัดสินใจ ทุกคำพูดที่ฉันพูดออกมา มันคือการสร้างความแข็งแกร่งในตัวเอง ฉันเริ่มเห็นโลกในมุมที่แตกต่าง ทุกวันเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน และแม้ว่าจะยังมีความท้าทายอยู่บ้าง แต่ฉันรู้ว่าในทุกความท้าทาย มีบางอย่างที่ฉันจะได้เรียนรู้ บางครั้งเมื่อหันกลับมามอง ฉันก็เห็นภาพตัวเองในวันที่ยังลังเล วันที่ไม่รู้จะไปทางไหน แต่มาวันนี้ ฉันยืนอยู่ในจุดที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เพราะฉันเลือกที่จะเป็นตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดหวัง การปล่อยวางอดีต มันทำให้ฉันเข้าใจว่าชีวิตนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการอยู่รอด แต่เป็นเรื่องของการได้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ทุกวันที่ฉันใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ มันทำให้ฉันค้นพบความหมายใหม่ ความหมายของการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข โดยไม่ต้องพึ่งพาคำสั่งของใคร ฉันเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่ต้องย้อนกลับไป เพราะเส้นทางที่ฉันเลือก คือเส้นทางที่ฉันสร้างขึ้นเอง และในขณะที่ฉันเดินไปข้างหน้า ความรู้สึกที่เคยมีความกังวลในใจ เริ่มลดลงทุกวัน ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะท้าทายแค่ไหน ฉันก็พร้อมที่จะเผชิญมันด้วยตัวเอง การเดินทางนี้ไม่ได้มีแค่การเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง ฉันเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่ในสายตาของคนอื่น แต่ในสายตาของตัวเอง ในทุกๆการตัดสินใจ ฉันเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น รู้ว่าไม่ต้องเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อใคร ในขณะที่โลกยังคงหมุนไป ฉันเลือกที่จะไม่รีบร้อน แต่ใช้เวลาตามความต้องการของตัวเอง สิ่งที่เคยทำให้ฉันรู้สึกติดขัดและเจ็บปวด ตอนนี้กลับกลายเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น ทุกก้าวที่เดิน มันไม่ใช่แค่การก้าวไปข้างหน้า แต่คือการยอมรับสิ่งที่ผ่านมา และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้ เมื่อฉันมองไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นความท้าทายหรือโอกาส ฉันพร้อมที่จะรับมือกับมันทั้งหมด เพราะฉันรู้ว่าตัวเองมีพลังในการเลือกเส้นทางที่ต้องการ ฉันจะไม่ให้ใครมาบอกว่าฉันควรเป็นอย่างไร ชีวิตของฉัน มันคือสิทธิ์ของฉันเอง และในที่สุด ทุกสิ่งที่ฉันทำ จะเป็นการแสดงออกถึงการเป็นตัวของตัวเอง เส้นทางที่ฉันเลือก คือเส้นทางที่มีความหมายที่สุดสำหรับฉัน ฉันจะก้าวต่อไป อย่างไม่ลังเล เพราะฉันรู้ว่า ทุกก้าวที่ฉันเลือกเดิน มันทำให้ฉันใกล้ชิดกับความสุขที่แท้จริง และความสุขนั้น มันเริ่มต้นจากการเลือกตัวเองและในขณะที่ฉันเดินไปข้างหน้า ความรู้สึกที่เคยมีความกังวลในใจ เริ่มลดลงทุกวัน ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะท้าทายแค่ไหน ฉันก็พร้อมที่จะเผชิญมันด้วยตัวเอง การเดินทางนี้ไม่ได้มีแค่การเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง ฉันเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่ในสายตาของคนอื่น แต่ในสายตาของตัวเอง ในทุกๆการตัดสินใจ ฉันเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น รู้ว่าไม่ต้องเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อใคร ในขณะที่โลกยังคงหมุนไป ฉันเลือกที่จะไม่รีบร้อน แต่ใช้เวลาตามความต้องการของตัวเอง สิ่งที่เคยทำให้ฉันรู้สึกติดขัดและเจ็บปวด ตอนนี้กลับกลายเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น ทุกก้าวที่เดิน มันไม่ใช่แค่การก้าวไปข้างหน้า แต่คือการยอมรับสิ่งที่ผ่านมา และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้ เมื่อฉันมองไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นความท้าทายหรือโอกาส ฉันพร้อมที่จะรับมือกับมันทั้งหมด เพราะฉันรู้ว่าตัวเองมีพลังในการเลือกเส้นทางที่ต้องการ ฉันจะไม่ให้ใครมาบอกว่าฉันควรเป็นอย่างไร ชีวิตของฉัน มันคือสิทธิ์ของฉันเอง และในที่สุด ทุกสิ่งที่ฉันทำ จะเป็นการแสดงออกถึงการเป็นตัวของตัวเอง เส้นทางที่ฉันเลือก คือเส้นทางที่มีความหมายที่สุดสำหรับฉัน ฉันจะก้าวต่อไป อย่างไม่ลังเล เพราะฉันรู้ว่า ทุกก้าวที่ฉันเลือกเดิน มันทำให้ฉันใกล้ชิดกับความสุขที่แท้จริง และความสุขนั้น มันเริ่มต้นจากการเลือกตัวเอง